สวัสดี คุณเป็นอย่างไร ฉันชื่อบัฟเฟอร์ฉันเป็นแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ และฉันจะอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับการรักษา Duracore ผู้ชายคนไหนที่ไม่ต้องการเพิ่มความเป็นชายพลังงานในแต่ละวัน และแม้กระทั่งขนาดความหนาและพลังของอวัยวะของเขา ปัญหาต่างๆ เช่นการหลั่งเร็วการแข็งตัวที่อ่อนแอและขนาดที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเป็นปัญหาบางประการที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้ชายหลายพันคน และเมื่อผู้ชายอายุ สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ขึ้นไปปัญหาเหล่านี้จะพบได้บ่อยขึ้นแต่ไม่ควรเป็นเช่นนั้น ผู้ชายส่วนใหญ่ในสถานการณ์เหล่านี้หันไปใช้สารกระตุ้นที่มีขายในท้องตลาดเช่นไวอากราสีน้ำเงินที่มีชื่อเสียงอย่างไรก็ตามผลิตภัณฑ์เหล่านี้มีผลชั่วคราวอย่างมากและอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพเนื่องจากทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น ดังนั้นจึงจำเป็นต้องพาพวกเขาไปซ้ำแล้วซ้ำอีก นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งมีแรงบันดาลใจที่จะหาทางออกของปัญหาเหล่านี้ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ชายส่วนใหญ่โดยค้นพบผลิตภัณฑ์กระตุ้นใหม่ที่ประกอบด้วยส่วนผสมที่ออกฤทธิ์จากธรรมชาติ การรักษานี้ทำงานโดยตรงเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกรานซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงและความแข็งแรงตลอดจนขนาดและความหนาขององคชาตปัจจุบันผู้ชายมากกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประสบปัญหาประเภทที่เกี่ยวข้องกับการหย่อนสมรรถภาพทางเพศในแต่ละวันสถิติดังกล่าวได้แจ้งเตือนผู้เชี่ยวชาญซึ่งพิจารณาถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดสุขภาพของผู้ชาย สูตร Duracore บังคับให้ร่างกายฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณอวัยวะเพศชายอย่างถาวรประกอบด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่เข้มข้นในปริมาณที่กำหนดเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโดยไม่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นหรือก่อให้เกิดผลข้างเคียงอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าการรักษานี้มีเฉพาะในเว็บไซต์ทางการของผลิตภัณฑ์เท่านั้น หลังจาก หก ปีของการวิจัยและการทดลองนับครั้งไม่ถ้วนนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบส่วนผสมในอุดมคติของส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ตามธรรมชาติซึ่งเพิ่มระดับความเป็นชายมากกว่า สิบเจ็ด เท่าในผู้ชายที่มีอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีอย่างถาวรตามที่นักวิทยาศาสตร์ขนาดและความหนาขององคชาตตลอดจนลักษณะการแข็งตัวของอวัยวะเพศความเป็นชายและพลังงานของเพศชายเกี่ยวข้องโดยตรงกับการไหลเวียนของเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกราน สูตร Duracore ได้ช่วยผู้ชายหลายพันคนทั่วโลกและเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างถาวรเนื่องจากประกอบด้วยส่วนผสมที่ออกฤทธิ์ตามธรรมชาติ Duracore จึงไม่เร่งหัวใจไม่มีผลข้างเคียงหรือข้อห้ามซึ่งมีส่วนทำให้ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับความนิยมอย่างมากทั่วโลก ความต้องการผลิตภัณฑ์นี้เพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและเนื่องจากขวดของ Duracore แต่ละขวดผลิตขึ้นในโรงงานที่ได้รับการขึ้นทะเบียนและได้รับการรับรองการผลิตแบบใหม่จึงต้องใช้เวลาดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อรับประกันการซื้อของคุณก่อนที่สินค้าจะหมด Duracore สามารถเพิ่มปริมาตรและขนาดขององคชาตได้อย่างน่าอัศจรรย์และแนะนำให้ใช้เป็นเวลาอย่างน้อย สาม เดือนเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ระวังคำสัญญาอย่างรวดเร็วบนอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับ Duracore ผลลัพธ์แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลและจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน สิ่งสำคัญคือต้องซื้อผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมและได้รับการรับรองหลีกเลี่ยงการหลอกลวงที่อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคุณฉันทิ้งลิงก์ไปยังเว็บไซต์อย่างเป็นทางการไว้ในคำอธิบายของวิดีโอนี้และในความคิดเห็นแรก ฉันหวังว่าฉันจะช่วยด้วยวิดีโอนี้หากคุณชอบให้กดไลค์และแชร์กับผู้ที่ต้องการปรับปรุงสุขภาพทางเพศด้วยอาหารเสริมจากธรรมชาติไว้คราวหน้านะเพื่อน